จะให้เข้าร้านไหมคะ
ลูกแมว
จะให้เข้าร้านไหมคะ
โอ้นั่งเฝ้าหน้าร้าน
เจ้าของร้านคะ เจ้าของร้านจะให้เข้าร้านไหมคะ
ผม
ฮัลโหล ให้เข้าร้านไหมคะ
โอ้โหหน้าร้านเลย
เจ้าของร้านไงก็เลยขออนุญาตก่อน อุ้ยนี่เข้ามาสิคะทะลองมาแล้ว อันนี้ชื่อร้านอะไรนะคะ เนี่ยวังกาแฟ เจ้าของร้านหล่อมากเลย อันนี้แฟนเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวก็สวยมากเลย
ร้านยังโสดอยู่ค่ะ
เสื้อดำไม่ว่าง
ใส่ได้ครับใส่ได้ ก่อนก่อน
เข้ามาไม่ต้องถอดค่ะท่าน
ได้
ถ้าลองให้ไม่ถอดไม่ใช่เหรอหรือถอด ไม่ต้องถอดถ้าลอง
ก็ได้ค่ะ
ถอดแล้ว
ไปถอดเขาหน่อยก็ได้